สวัสดีค่ะทุกผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ Podcaster โนมิเช่นเคยนะคะแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะเราอยากจะเอาหนังสือประเภทที่เราเรียกเองนะคะว่าเป็นหนังสือประเภทสารคดีมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะต้องบอกว่าส่วนตัวมีเหมือนกับความหลังนะกับหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็ไม่เคยมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้มาจนกระทั่งจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ฟังนี่แหละค่ะนั่นก็แปลว่าหนังสือเล่มนี้จริงๆเขียนมานานแล้วแล้วก็กว่าจะใช้เวลานะคะมารีวิวอีกทีเนี่ยก็ตกเป็นช่วงเวลา30ปีกว่าปีด้วยนะคะผ่านไปนะคะครั้งแรกที่ได้ยินชื่อหนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งทุกท่านคงจะเห็นผ่านหน้าปกอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องที่มีชื่อว่าหนุ่มนักโบกกับสาวขี้บ่นนะคะครั้งแรกเลยนู่นน่ะก็ได้ยินจากสำนักพิมพ์อเดนะคะคืออเดเขาก็ประกาศรับสมัครเหมือนกับให้คนไปท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะมีหนุ่มนักโบกรู้สึกจะมีอยู่แล้วนะแต่ว่าตามหาสาวขี้บ่นนะเพื่อไปย้อนรอยตามหนังสือเล่มนี้นะคะหนุ่มนักโบกกับสาวขี้บ่นทำให้ตอนนั้นเนี่ยซึ่งยังอยู่มหาวิทยาลัยชั้นปริญญาตรีเนาะเราก็จะจำว่าเอ้ยมันมีหนังสือเล่มนี้อยู่ในโลกใบนี้นะคะแล้วก็เป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของการ hitchhiking นะคะก็คือการแบบโบกรถนะคะเดินทางตามในประเทศไทยอะไรแบบนั้นนะคะเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับณจุดนั้นเนาะที่เขามีการรับสมัครเนี่ยเราเองก็นึกสนุกไปด้วยนะสมัยที่อเดเขารับสมัครก็ส่งใบสมัครไปนะคะแต่ส่วนตัวคือตั้งแต่ส่งไปเนี่ยก็คงจะตกรอบแรกเพราะว่าไม่เคยมีการเรียกไปสัมภาษณ์และอื่นแล้วทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นตัวหนุ่มนักโบกกับสาวขี้บ่นเวอร์ชั่น2ออกมานะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆนะสุดท้ายแล้วเป็นตายร้ายดีอย่างไรกับหนังสือเล่มนั้นนะคะในเวอร์ชั่น2แต่ว่าวันนี้เราก็เลยแบบนึกถึงความหลังทุกท่านก็เลยไปค้นว่าในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยอ่ะมีหนังสือเล่มนี้ไหมแล้วก็เจอจริงๆนะคะก็เลยจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ฟังว่าเอ้ยหนังสือที่เป็นความหลังของเราเองว่าแบบ ได้ยินได้ฟังว่ามีหนังสือเล่มนี้แต่ไม่เคยอ่านพออ่านแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ตอนนี้จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์กะทิกลาเราคาดว่าน่าจะพิมพ์มาหลายครั้งมากๆนะคะแล้วก็หนึ่งในผู้เขียนคือจริงๆอ่ะเราคิดเอาเองว่าน่าจะมีผู้เขียนคนเดียวก็คือคุณจุ้ยสุบุญเลี้ยงนะคะแต่ปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้หน้าปกเนี่ยบอกว่ามีคนเขียนร่วมกัน3คนแล้วพออ่านเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับพี่จุ้ยเนี่ยก็จะเขียนเยอะหน่อยนะแล้วก็อีก2ท่านก็จะเป็นเหมือนกับเหมือน reflection นะว่าจากการที่เราเดินทางไปเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะต้องบอกว่าที่พูดตั้งแต่แรกว่าหนังสือเล่มนี้เราคิดว่าเป็นหนังสือประเภทสารคดีก็เพราะว่ามันพูดถึงการเดินทางของหนุ่มสาวนะคะรั้วนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะอาจจะบอกว่าเป็นนิเทศจุฬาอย่างเดียวก็ไม่ได้เนอะเพราะว่าตอนหลังก็จะมีแบบสาวรัฐศาสตร์มาร่วมแจมด้วยนะคะแต่ว่าเบื้องต้นคือเป็นแบบเขาต้องใช้คำว่าหนุ่มๆสาวๆรั้วสามย่านเนาะเดินทางลงไปจากกรุงเทพเนี่ยนะคะลงไปยังบ้านเกิดนะคะของพี่สมจุ้ยนะทุกคนก็ใครคือสมจุ้ยนะก็คือพี่สุบุญเลี้ยงนะคะ จากกรุงเทพไปสมุยนะคะหลายร้อยกิโลเมตรนะคะและกระบวนการเดินทางนี้จะไม่มีการเดินทางในรูปแบบอื่นนะคะนอกเหนือไปจากการโบกรถนะคะคือหลักๆกับจุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือพยายามจะบอกว่าเอ้ยชีวิตของวัยรุ่นที่แท้ทรูและแบบสนุกสนานครั้งหนึ่งในชีวิตเราควรจะลองดูนะคะหนังสือเล่มนี้มันเหมือนกับชวนให้เราเที่ยวแบบผจญภัย นะคะทุกท่านคือต้องบอกทุกท่านเช่นนี้ก่อนว่าการที่จะโบกรถเนี่ยนะคะส่วนตัวเนี่ยเคยได้รับการอบรมมาว่าถ้าเราจะโบกรถเที่ยวในยุโรปนะซึ่งแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้มีพาสปอร์ตแบบเชงเก้นนะทำให้เป็นปัญหานั่นแหละแต่พอไปฟังฝรั่งเขาเล่าให้ฟังนะอุ้ยมันสนุกมากเลยในอเมริกาเนี่ยนะคะจะมีบางรัฐนะแบบบางรัฐเนี่ยจะบอกเลยว่ามีกฎหมายของรัฐเขาเลยว่าถ้าเป็นการโบกรถเนี่ยนะคะเพื่อจะติดไปไหนต่อไหนเนี่ยถือว่าเป็นการผิดกฎหมายนะคะแล้วคุณก็มีสิทธิ์ถูกทำโทษทางกฎหมายได้เลยจริงๆนะคะเพราะว่าเขาก็ห้ามแล้วห้ามโบกรถนะคะคำถามก็คือว่าทำไมในอย่างอเมริกาบางรัฐถึงมีกฎห้ามนะคะเราเคยฟังอยู่เคสนึงคือแบบสะเทือนใจมากเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันก็คือแบบโบกรถนะก็กะจะติดรถไปนู่นไปนี่แบบอารมณ์แบบฮิปปี้สุดๆอะไรเงี้ยแล้วก็โบกรถคันที่เขาคิดว่าคันนี้มันดูน่าปลอดภัยเพราะว่าในรถเนี่ยมีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงแล้วก็มีเด็กด้วยนะคะเธอก็เลยแบบโบกแล้วเขาก็รับเธอขึ้นนะหารู้ไหมว่าดันเป็นชายหญิงโรคจิตอ่ะเธอก็ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวนะถูกก็อย่างนู้นอย่างนี้นะคะแล้วเธอก็เล่าเหมือนกันคือตอนที่เล่าเนี่ยเล่าด้วยเสียงธรรมดามากนะเป็นอยู่ในรายการพอดแคสต์แต่มันทำให้เรารู้ว่าโอ้โหแบบเนี่ยแหละเพราะความอันตรายนะบางรัฐก็เลยเลือกที่จะบอกว่าโอเคลักษณะเช่นนี้ผิดกฎหมายนะแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกรัฐในอเมริกานะที่ให้การ hitchhike เนี่ยเป็นการผิดกฎหมายนะคะส่วนในยุโรปนี่เขาก็เล่ากันสนุกสนานเลยว่าโอเคมันก็มีวิธีการเหมือนกันว่าถ้าคุณจะโบกรถเพื่อเดินทางในยุโรปเนี่ยจริงๆไม่ควรเลยที่จะไปคนเดียวอย่างน้อยต้องไปกันเป็นคู่นะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงถ้าอยากไปให้ไปเป็นคู่แล้วเขาบอกว่าการไปเป็นคู่เนี่ยหนึ่งก็คือได้ช่วยเหลือดูแลกันเนาะแล้วถัดไปก็ถ้าหากมีภยันตรายอะไรเนี่ยเรายังมีคู่ buddy เรานะในการแบบช่วยกันต่อสู้นะคะแล้วก็คือประสบการณ์ที่คนเขามาเล่าในวันนั้นคือเขาไปมาแล้วนะคะเขาก็เลยมาแนะนำแล้วก็แบบอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เราเคยได้ยินนะหรือนั่นก็เป็นสิ่งที่เราเคยไปดูกฎหมายของเขาแต่ว่านาทีนี้นะคะหนุ่มนักโบกกับสาวขี้บ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เปิดเผยมากว่าอ้าวถ้าเราผู้ซึ่งเป็นชาวไทยนะคะชาวไทยอยากจะเที่ยวในประเทศไทยผ่านการโบกรถเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างและต้องทำอะไรนะคะ หนังสือเล่มนี้ในหน้าปกนะคะก็จะเป็นเหมือนกับรูป นะการเดินทางนะมีรูปถนนนะคะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นของกะทิกะลาเนาะแล้วก็มีรูปดวงอาทิตย์นะคะคือพื้นปกก็จะเป็นสีน้ำตาลสำหรับเราเนี่ยเราชอบปกนะทำดูแบบธรรมดาสามัญดีนะคะสนนราคานะคะในฉบับนี้อยู่ที่200บาทนะถามว่า200บาทมีความหนาประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ200หน้านะคะก็ตกหน้าละบาทซึ่งเราจะ happy มากนะบอกไปหลายตอนแล้วว่าเมื่อไรก็ตามที่หน้าหนึ่งบาทหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยหนังสือเล่มนี้โอเคสำหรับราคานะคะมาดู ความหลังนะคะปกหลังกันบ้างว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะอันนี้เขียนโดยคุณสมจุ้ยเจตนาน่าสนุกนะน่าจะเป็นนามปากกาของพี่สุบุญเลี้ยงที่น่าขันอันหนึ่งนะคะสนุกสนานเชียวคนเรานั้นมักจะหวาดวิตกกับการลองทำอะไรเป็นครั้งแรก ทั้งๆที่คิดดูดีๆแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวหนำซ้ำบางเรื่องเมื่อได้ลองทำดูสักหนสองหน เรื่องนั้นก็กลายเป็นเรื่องสนุกจนนึกย้อนกลับไปว่ารู้งี้นะคะรู้งี้ทำมาตั้งนานแล้วเช่นการไปโรงเรียนใหม่วันแรกการกินเหล้าแก้วแรกตลอดไปจนถึงการโทรศัพท์ไปหาหวานใจหนแรก การโบกรถนี่ก็คล้ายกันนั่นนะคะคือในเรื่องเนี่ยจะพูดประมาณว่าพี่สุบุญเลี้ยงของเราเนี่ยนะคะท่านเป็นคนที่น่าจะเชี่ยวชาญที่สุดในหมู่ทุกคนแล้วก็เป็นเหมือนกับหัวหน้าทีมนะคะประวัติคร่าวๆสำหรับหลายคนที่เราคิดว่าอาจจะแบบไม่ได้คุ้นและเอ้ยใครคือสุบุญเลี้ยงอะไรเงี้ยนะคะ คุณสุบุญเลี้ยงเนี่ยก็น่าจะดังมาจากหูหลากหลายกรณีนะคะหนึ่งก็คือเป็นนักแต่งเพลงนะคะเพลงพวกเพลงอิ่มอุ่นเนาะอุ่นใดๆนะคะอิ่มอุ่นใช่ไหมนะคะ อันนี้แอบถามตัวเองเพลงอิ่มอุ่นเนาะแต่งเพลงนะคะเป็นนักแต่งหนังสือแล้วก็มีคอร์สสอนด้วยสำหรับแบบใครที่อยากเป็นนักเขียนก็รู้สึกว่าจะมีอย่าง podcaster นะอาจารย์นพดลร่มโพเนี่ยท่านก็ไปเรียนกับพี่จุ้ยนะถ้าจำไม่ผิดเนาะก็มีคอร์สเหล่านี้นะคะเป็นนักเขียนนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนกับในแวดวงวงการบันเทิงก็จะรู้จักพี่จุ้ยเป็นอย่างดีนะคะพี่จุ้ยเนี่ยจริงๆเรียนที่นิเทศศาสตร์จุฬาแต่เรารู้สึกว่าพี่จุ้ยนี่คือแบบแนวมากเพราะว่าในวิกิพีเดียนะที่ไปหามาก็จะเขียนว่าพี่จุ้ยเนี่ยก็คือเรียนนิเทศจุฬาจริงแต่ว่าเรียนแล้วก็เลือกที่จะเลือกด้วยนะคะเลือกที่จะไม่เรียนให้จบเพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนกับก็อารมณ์แบบเรียนไปทำไมอะไรเงี้ยเหมือนกับตั้งคำถามกับชีวิตนะซึ่งเราว่าเฮ้ยเจ๋งมากเลยในยุคที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าปริญญานี่มันสำคัญนะคะพี่จุ้ยเองเนี่ยเป็นคนใต้นะคะเป็นคนสมุยนะคะเรื่องนี้มันก็จริงๆอ่ะส่วนตัวเลยนะแอบรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือของพี่จุ้ยอ่ะเป็นหนังสือบันทึกการเดินทางพี่จุ้ยที่มีคนอื่นๆเนี่ยมาร่วมวงด้วยนะคือพี่จุ้ยแค่อยากจะกลับบ้านนะแต่กลับบ้านไม่กลับเปล่ากลับชวนคนอื่นไปด้วยนะคะแล้วทำให้เด็กๆเหล่านี้ <laughs> ทั้งสมัยนั้นเป็นเด็กเป็นนิสิตนะคะนิสิตเหล่านี้ก็ตัดสินใจเดินทางตามพี่จุ้ยไปคือพี่จุ้ยเนี่ยแบบเป็นเหมือนกับพี่ใหญ่ในวงการเลยนะณยุคนั้นนะคะซึ่งปัจจุบันเราก็รู้สึกว่านึกถึงพี่จุ้ยในมุมแบบเฉลียงเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะอ่ะโอเคหนังสือเล่มนี้เนาะคำนำเนี่ยก็จะมีเขียนโดยคน3คนก็คือพี่สมจุ้ยเจตนาน่าสนุกนะคะตุ้มพุทธาและวายร้ายสีแดงนะคะซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมทุกคนต้องมีฉายาหมดนะตุ้มก็ต้องตุ้มพุทธานะคะวายร้ายสีแดงนะคะเรื่องก็เริ่มต้นว่าอ่ะโอเคพี่จุ้ยจะกลับบ้านแล้วก็ชวนน้องๆว่าเอ้ยเราไปโบกรถไปสมุยกันนะคะคือขากลับเนี่ยก็มีการเขียนเล่าเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ละเอียดเท่าขาไปก็คือขากรุงเทพสมุยนะคะปรากฏว่าชวนไปชวนมานะแก๊งๆแบบนิสิตจุฬาทั้งหลายเนี่ยก็ไปได้มา5คนนะคะแต่ว่าในทริปเนี่ยพอไปถึงจุดๆนึงเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเพิ่มมาอีกนะคะ 5 คนเขาบอกโอ้โหแบบโก้เก๋มากนะคะก็คือนัดกันที่คณะนิเทศจุฬาอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มออกเดินทางนะคะปรากฏว่าในขั้นต้นเนี่ยจริงๆก็ต้องเดินทางภายในกรุงเทพก่อนนะคะเขาก็แบบเหมือนกับพอโบกครั้งแรกก็จะเขินๆนะเนาะแต่ไปมาเนี่ยก็จะชินนะคะเนื่องด้วยว่าคนไป5คนเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปนั่งในรถเก๋งนะขอให้ทุกท่านนึกภาพว่ามีหนุ่มสาวเป็นคณะนะคะ5คนนี่คือเยอะมากแล้วก็ประกอบไปด้วยของที่จะเอาไปนอนค้างอ้างแรมแต่ว่าการผจญภัยเนี้ยต้องบอกว่าแอบคิดเหมือนกันคือพี่จุ้ยก็เล่าว่าหลายคนเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าแบบโรงเรียนหญิงล้วนบ้างศิษย์เก่าโรงเรียนสหบ้างแต่เท่าที่ฟังก็คือเป็นบุตรคนชนชั้นกลางทั้งนั้นที่อาจจะแบบไม่ได้โอ้โหแบบนึกออกไหมอารมณ์พี่ติ๊กนาวิเกเตอร์อะไรแบบเนี้ยเราก็แอบคิดเหมือนกันว่าโอ้โหแบบพ่อแม่คงจะเป็นกังวลเหมือนกันนะคะและในเรื่องก็จะพูดเหมือนกันว่าโอ้แต่ละคนไปกล่อมพ่อแม่ยังไงนะคะบางคนก็บอกมีเทคนิคอันนี้ก็แบบเผื่อไว้สำหรับหลายๆคนเนาะแต่ช่วงนี้มันโควิดเนาะก็เผื่อไว้นะคะแบบบอกเนี่ยก็แต่เดิมเนี่ยฉันก็เตรียมการว่าก็กลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆบอกว่าทำงานคณะกลับตอนแรกพ่อแม่ก็แบบเอ้ยทำไมกลับดึกสักพักพ่อแม่เริ่มชินนะคือก็เหมือนกับใช้วิธีการเนาะดึกไปเรื่อยๆดึกไปเรื่อยจนกระทั่งเนี่ยก็มาขอจะไปเที่ยวนะคะแล้วบางคนก็กลายว่าพ่อไม่ให้ไปก็มีคือแต่เดิมเนี่ยก็จะไปกันกี่คนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกับขาดตกไปเขาก็เลยแล้วบางคนก็ไม่ได้คิดว่าจะถูกชวนกันไปแต่แรกพอมาเห็นคนเขาคุยแผนกันไปเฮ้ยไปด้วยดิอ่ะก็ไปนะคะสรุปก็เลยเป็นหมู่คณะนะพูดจริงๆนะคะแล้วถามว่าเงินเนี่ยรวมกันเท่าไหร่นะคะเขาก็บอกว่านี่มาเลยเงินเนี่ยก็อ่ะออกกันเป็นรวมกันแบบคนละ800 800นะคะแล้วก็มารวมกันที่กองกลางนะคะก็จะมีเหมือนกับเหรัญญิกประจำกลุ่มนี่มีการแบ่งงานกันทำนะคะแล้วก็ต่างคนต่างบอกว่าอ่ะแต่ละคนนะคะคือคนเนี้ยก็จะไปเอาไปกวาดของมาที่เราจำเป็นต้องใช้แล้วก็แต่ละคนก็ต้องช่วยกันถือนะคะก็อย่างที่บอกค่ะมีการทำงานเป็นทีมที่ดีมากเขาไม่ได้อยู่รุ่นเดียวกันนะคือพี่จุ้ยเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นอาวุโสสุดนะและที่เหลือก็จะแบบเป็นน้องๆนะคะ ก็พากันเดินทางไปนะคะต้องบอกว่าเวลาไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องเตรียมหยูกเตรียมยานะคะยาแก้ปวดยาแก้ไข้ยาแก้ท้องเสียอะไรพวกนี้ไปด้วยเนาะแล้วก็ต้องเตรียมพวกที่นอนไปด้วยแต่ไม่ใช่แบบที่นอนแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็คือเอาให้พอที่จะมีที่ทางเนาะเผื่อวันไหนเนี่ยจะต้องนอนค้างอ้างแรมในที่สาธารณะซึ่งเขาทำจริงๆนะคะเอาล่ะเขาบอกว่าอ่ะทีนี้พอเริ่มโบกรถนะคะรถที่ได้เนี่ยก็จะเป็นรถขนาดใหญ่ นะบางรถขนาดใหญ่บางอันเนี่ยก็จะเป็นรถที่แบบมีลักษณะรถขนหมูบ้างนะคะบางอันก็จะเป็นลักษณะรถคันใหญ่ที่คือแล้วแต่สภาพนะบางอันก็จะเป็นรถที่แบบมีของอยู่ในรถนะคะแบบเป็นพวกขนส่งบางอันก็ไม่มีของนะคะก็เขาก็จะเล่าไปนะคะปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจมากนะกับหนังสือเล่มนี้คือพอเขาเล่าถึงเรื่องการโบกรถเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของคนไทยไปด้วยนะคะสรุปง่ายๆคือว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยในสมัยนั้นน่ะนะคะซึ่งสมัยนี้ก็คงน่าจะเป็นเหมือนกันมีมิตรจิตมิตรใจมีไมตรีดีมากนะคะหมายความว่าบางคนเนี่ยไม่ได้แบบแค่ให้ขึ้นรถไป มีเลี้ยงน้ำด้วยก็มีนะทั้งที่แบบว่าบางคนเป็นแบบเหมือนกับคนขับรถบรรทุกคือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหมีเงินแบบสายเปย์อะไรเงี้ยนะคะแต่เราก็จะได้เห็นว่าเอ้ยเยาวชนเหล่านี้ได้รับการเลี้ยงน้ำเลี้ยงเป๊ปซี่เลี้ยงข้าวนะบางทีแบบไปไหนต่อไหนนะพอไปถึงจุดหนึ่งแบบเดินแบบงงๆเจอคนกำลังตั้งวงกินเหล้าอยู่อ้าวไปนอนบ้านพี่ไหมไปเนี่ยตรงนี้ก็ไปพวกนี้ก็ใจง่ายนะก็ไปนะคะและบางครั้งที่ไม่ได้มีที่ทางเป็นพิเศษนะคือคอนเซปต์เขาก็คือว่าไม่ได้แบบไปเช่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีก็คือนอนเหมือนอารมณ์นอนกลางท่าศาลาแบบเวลารอรถอะไรเงี้ยก็มีนอนตรงนั้นก็มีนะคะแล้วก็ถูกปลุกไปอ้าวตื่นตื่นตื่นนะถูกปลุกโดยเจ้าหน้าที่แบบไปได้แล้วนอนตรงแถวทะเลนะคะหรือมีอีกอันนึงนอนหน้า ส้วมก็มีนะคะส้วมสาธารณะซึ่งเราก็แบบโอ้เราบอกแบบตอนแรกก็แบบเหม็นไหมอะไรเงี้ยแต่ไปมาคือมันง่วงอ่ะคนมันง่วงนะคะยังไงพอมีที่นอนปุ๊บก็นอนนะคะมันก็ทำให้เราเห็นว่าโอ้โหแบบอันนึกถึงยุคนั้นนะหรือแม้กระทั่งยุคนี้ถ้าแบบเราเป็นเด็กอ่ะเราอายุ 18-19 เราก็ไม่กล้ามาผจญภัยแบบนี้คือไม่ใช่เลยนะคะส่วนตัวก็จะแบบเฮ้ยกลัวความลำบากนะแต่ว่าเหมือนกับวัยรุ่นเหล่านี้ไม่กลัวซะเลยนะคะแล้วก็มีการเขียนนะเขียนไปถึงเพื่อนที่แบบอยากจะมาด้วยแต่ว่าที่บ้านไม่ให้มานะก็เป็นการเขียนโปสการ์ดนะคือมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เล่าไปเรื่อยๆสลับกับบอกว่าวันนี้เราเขียนโปสการ์ดเนี่ยถึงเพื่อนคนนี้ว่ายังไงบ้างนะคะแต่ว่าเป็นเหมือนคนที่โอ้รุ่นนั้นเนาะ30กว่าปีก่อนที่เป็นนิสิตอ่ะก็จะเป็นการเขียนอะไรที่น่ารักนะแบบการใช้ภาษาการใช้ความตลกอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วเขาก็จะไปเรื่อยๆตามบทก็จะไปแบบอ่ะเหมือนลงใต้เนาะสายใต้ก็จะผ่านเขาวังก็จะเล่าถึงเรื่องของลิง <laughs> ความซนของลิงนะคะผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปสมุยนะคะคือหลายคนก็บอกว่าเนี่ยพี่จุ้ยอ่ะเขาเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่า บ้านเขาเนี่ยก็หลังเล็กๆคือทุกคนเนี่ยดูเหมือนกับไม่ได้สนใจค่ะว่าใครจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปเจอสมมติใครเป็นเพื่อนนะบางทริปเนี่ยก็คือเหมือนกับอ่ะไปจังหวัดเนี้ยเราอยากจะลงไปเที่ยวซะหน่อยนะก็ไปคือถามว่ามีแผนขนาดไหนไม่ก็ไม่ได้มีแผนมากนะคะอยากจะไปเที่ยวในจังหวัดซะหน่อยเอาก็ไปทั้งที่แบบขึ้นรถสมมติรถคันนี้จากกรุงเทพจะไปชุมพรรวดเดียวก็ได้ไงแต่ไม่เขาก็จะเลือกลงแล้วก็แบบไปโบกแบบหาแบบเอาดาบหน้าไปโบกใหม่นะคะไปเที่ยวหรือรู้ว่าอ้าวบ้านเพื่อนคนนี้อยู่เนี่ยนะคะก็พากันเหมือนกับเตรียมกันแล้วก็เอาเพื่อนมาเจอมาปะกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบบางคนก็อย่างที่บอกค่ะพอเห็นว่าอ้าวจะลงไปสมุยเหรอไปด้วยคนนะคะเพราะนั้นสมาชิกก็จะมีการเพิ่มเข้ามานะแต่ว่าขากลับเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงคือว่าบางคนก็ไม่ได้กลับไปที่กรุงเทพเนาะก็คือขากลับบางคนก็อ่ะโอเคมีกลับไปก่อนบ้างนะคะมีแบบขอกลับไปยังบ้านเกิดตัวเองในลักษณะนั้นนะคะทีนี้เราก็จะเห็นสิ่งหนึ่งว่ามันก็มีความแปลกๆนะคะแบบในเรื่องของของกินนะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นนะคะเป็นหลักประมาณสักแบบ 15-16 วันเนี่ยขามาอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันฟังดูเหมือนกับนานมากแล้วก็มาทำเป็นแบบเรื่องราวได้เต็มๆแหละก็มีตั้งแต่แบบอ่ะพอไปถึงใกล้บ้านพี่จุ้ยนะพี่จุ้ยสุบุญเลียก็เริ่มแล้วนะคะปรากฏว่าไปเจอตะกรวดนะคะเราก็งงว่าเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับเรื่องตะกรวด ปรากฏว่าเขากินตะกรวดกันจ้านะคะคือในเรื่องก็บอกว่าโอ๊ยคนกรุงเทพไม่เคยกินตะกรวดนะพี่จุ้ยก็จัดการนะจัดการตะกรวดซึ่งเราอ่านแล้วเราไม่รู้เอ๊ะฆ่ามันหรือว่ามันตายอยู่แล้วก็เลยเอามาทำเป็นอาหารนะแต่สุดท้ายก็ทุกคนก็รู้สึกจะได้ชิมตะกรวดกันทั่วหน้านะคะนอกจากนั้นก็จะมีเหมือนกับขนมซึ่งสมัยก่อนมันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะพูดถึงเรื่องของสารเสพติดก็คือกัญชานะคะคือปัจจุบันทุกคนก็อาจจะพูดได้เป็นเรื่องแบบทั่วไปแล้วเนาะแต่ต้องนึกภาพถึงสมัยก่อนที่มันเป็นสารที่แบบโอ้ผิดกฎหมายแน่ๆ 1,000,000% อะไรเงี้ยนะคะพี่จุ้ยบอกโอ๊ยเหมือนกับเสียงชิลมากว่าก็คนต่างจังหวัดเขาก็แบบกินกันชิมกันนะมันคือมันเป็นพืชที่แบบมันขึ้นตามธรรมชาติก็ได้ถูกไหมคะจะปลูกจะเลี้ยงอะไรเงี้ยคือเหมือนชิลแล้วก็แบบไม่ได้มีความกลัวแบบเนี้ยก็ปรากฏว่าก็มีการไปกินขนมที่มีส่วนผสมของสารกัญชาแล้วปรากฏว่าคนกินเนี่ยบางคนแพ้นะคะบอกคนกินก็เหมือนกับหัวเราะกักกักแบบอารมณ์ดีนะพี่จุ้ยก็เหมือนกับทำหน้าดุนะว่าเฮ้ยแบบทำไมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อย่างที่บอกเขาว่ามันน่ากลัวแพ้สรุปว่าทริปนี้ก็เป็นอะไรที่สำหรับยุคนั้นแล้วว่าตื่นเต้นมากนะได้ทั้งตะกินตะกรวดนะคะโอ้โหแล้วก็ลงไปบ้านพี่จุ้ยซึ่งเขาบอกโอ้พี่จุ้ยบอกบ้านหลังเล็กทุกคนก็อาจเตรียมตัวเตรียมใจแล้วเพราะบางที่ก็แบบไปนอนบ้านเพื่อนกันเขาบอกโอ้โหที่ไหนได้พอไปถึงสมุยบ้านพี่จุ้ยใหญ่มากนะคะ ก็ชิลกันเราก็นึกภาพถึงคนที่แบบนอนบางวันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรทำนะก็เหมือนอารมณ์นึกในใจนะคงอารมณ์ใส่กางเกงเลมาแล้วก็นอนอ่านหนังสือนะเล่นกีตาร์แบบนอนเล่นๆชิลๆไปเข้าร่วมงานชุมชนอะไรแบบเนี้ยคือมีความสุขมากเลยนะคะมันก็เป็นเรื่องราวของการเดินทางของวัยรุ่นจริงๆนะคะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เที่ยวอย่างไรแบบเที่ยวประหยัดนะคะแหมเสียดายน่าจะเล่าเรื่องนี้นะในรายการ The Minimalist Diary นะคะถือว่าเป็นหนังสือเล่มนึงซึ่งถามว่าพอมาอ่านแบบ30กว่าปีให้หลังเนาะจากที่หนังสือเล่มนี้ได้ออกนะคะถามว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นหนังสือที่แบบเก่าหรือเปล่านะคือพูดแล้วแบบบริบทหลายอย่างมันไม่มีโอ้โหแบบนึกถึงเอ้ยยุคนี้คนยังเขียนโปสการ์ดไหมนะเราก็ยังเขียนนะคือส่วนตัวเนี่ยสมัยแบบไม่ถึง 5-6 ปีก่อนเนี่ยยังเขียนโปสการ์ดถึงตัวเองอะนะคะตลกมากเลยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็จะเขียนถึงตัวเองแล้วก็อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นคือตอนแรกเขียนถึงคุณพ่อแล้วรู้สึกว่าไม่อะเขียนถึงตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางบริบทเนี่ยมันก็ยังเกี่ยวข้องกับเรานะแต่ว่าอีกหลายบริบทก็คือในยุคนั้นก็จะไม่มีใครมีโทรศัพท์มือถืออะไรแบบเนี้ยนะคะดังนั้นการที่หายไปนานๆบางทีก็แบบคุณพ่อคุณแม่หลายคนในเรื่องแล้วก็แบบเฮ้ยมีเป็นห่วงโดยเฉพาะแบบผู้หญิงอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่ามันทำให้เรานึกถึงว่าเฮ้ยตอนที่เราเรียนเราเป็นนิสิตอย่างเงี้ยเราเองไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวแบบเนี้ยแล้วก็คิดเหมือนกันนะวันเวลาผ่านไปเนาะชีวิตเราสมัยนั้นเราได้ทำอะไรหูเราไม่ได้ทำสิ่งที่มันสนุกแบบเนี้ยนะคะหรือว่าเราเองอาจจะอยากทำแต่ไม่เคยมีความคิดนะแต่ว่าถ้า what if นะถ้าเราแบบเคยอยากจะทำอ่ะเราจะมีความกล้าแล้วไปรวมคนกันเป็นหมู่คณะไปนอนหน้าห้องน้ำก็ไปนะนอนศาลาแบบนะทั่วไปก็ไปนอนอะไรแบบเนี้ยนอนในพื้นที่สาธารณะแล้วเป็นผู้หญิงเนาะบางครั้งก็อาจจะแบบมีความ ยากลำบากในชีวิตนะในการอาบน้ำก็ดีนะแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยจะเป็นอย่างไรนะอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับเป็นทริปที่ smooth มากนะคะไม่มีใครฟังดูนะจากที่อ่านเนี่ยไม่มีใครทะเลาะกัน <laughs> ไม่มีอะไรมีแต่ความสุขนะแล้วมันก็เป็นเหมือนกับเรื่องเล่าของชาวนิเทศไปเนาะแล้วก็มีจุดประสงค์ว่าโอเคพอมาถึงกรุงเทพมาสมุยเนี่ยแล้วสมุยกลับไปกรุงเทพต้องกลับไปให้ทันวันรับน้องนะบอกโอ้โหพอปรากฏว่ากลับไปเนี่ยก็กลายว่าเอ้ยแต่ละคนแบบเอ้ยทำไมตัวแทนจังทำไมไปทำอะไรมาหรือว่าจะเดินทางไปไหนบอกอ๋อไม่ได้เดินไปไหน <laughs> เดินทางกลับมาแล้วนะก็เป็นเรื่องที่แบบน่าจะเป็นเรื่องโจษจันพอสมควรแล้วยิ่งแบบเอาหนังสือมาออกเราว่ามันเหมือนกับ มันเป็นทั้งเรื่องราวแห่งความทรงจำเนาะแต่ว่ามันมีอยู่จริงแล้วมันก็ได้แชร์ไปที่หลายคนแล้วเราเชื่อว่าแม้กระทั่งอเดย์ยังเคยมีโปรเจกต์นี้เลยแบบนะหนุ่มนักโบกกับสาวขี้บ่นนะตามหาสาวขี้บ่นเพื่อไปท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยกันอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคนแล้วก็ส่วนตัวคิดเหมือนกันนึกถึงแบบมันน่าจะสนุกเนาะถ้าแบบว่าเราโบกรถอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าปัจจุบันนะคะอายุก็ คิดว่า คงไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดฟังเนาะรายการเราแล้วแบบเฮ้ยอยากลองทำเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องไปดูนะว่าถ้าแบบอย่างอเมริกานะย้ำอีกทีว่ามันก็เป็นบางรัฐที่ผิดกฎหมายเนาะแต่ในขณะที่หลายๆรัฐในประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ไม่ได้มีกฎหมายห้ามตรงนี้ไว้นะอย่างไรก็ลองดูแต่ว่าไปด้วยความปลอดภัยนะคะระมัดระวังกันด้วยเนาะแล้วก็คำแนะนำคือถ้าไปเนี่ยอย่าไปคนเดียวนะคะอย่างน้อยสัก2คนขึ้นไปเนาะสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่อยู่กันจนจบรายการนะคะแล้วก็ยังไงอย่าลืมฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ในดวงใจของทุกท่านนะคะหนุ่มนักโบกกับสาวขี้บ่นสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ